มายามกุ้งครับยังมืดอยู่เลยครับ โอ้ทางก็ลื่น ยอดเลย นี่เยอะอยู่นี่ ไม้สวยครับ กุ้งอย่างเยอะเลย ทางแตกแน่พื้นเศร้า ยาวไปนู่นเลยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ว เพิ่งเลิกงานครับพี่น้องครับมาดักกุ้งครับผม <laughs> วันนี้เปลี่ยนหมายใหม่เลยครับเบิ่งเส้นทางกันเลย เส้นทางอย่างทรหด ถึงแล้วครับ หมายที่เขาจะดักกุ้ง สุดยอดเลย อุปกรณ์ของเขาครับ เดี๋ยวใส่ เป็นหัวหานปลาดุกนะครับเพื่อเป็นเหยื่อ ตอนนี้กำลังใส่เหยื่อเลยครับเป็นเหยื่อหัวหานปลาดุกครับผม ปั่นๆแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย เลิกงานมาก็มาดักไว้ครับเดี๋ยวมื้ออื่นวันหยุดก็ มายามคือเก่าแล้วครับ เริ่มมืดแล้ว
มืดไวจังวะ คลื่นมันออกไง
นี่
เอาแค่โผล่มาหน่อยเดียวก็โอเค
รอชมผลงานได้ครับมื้ออื่นเช้า ถังแตก เอาลุ่งๆอยู่เลยนะ
เละ
ไม้สวยครับ กุ้งอย่างเยอะเลย ทางแตกแน่อื่นเศร้า จอดเลยครับ นี่ครับดักไว้ครับ ยาวไปนู่นเลยครับ ไม้ดักกุ้งเฮ้าสุดยอดเลย สวยงามอีหลีปะ เรียบร้อยแล้วครับภารกิจ มืออื่นหาส้มผลงานเลยเลยครับเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ว โอ้โห มายามกุ้งครับยังมืดอยู่เลยครับ โอ้ทางก็ลื่น ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ มืดตึ๊บ โอ้โห โอ้ ถึงนะครับ มืดตึ๊บเลย
มันขวดมันคว่ำมาพี่
น้ำท่วมเหรอวะ พอได้อยู่ พอได้ รีบจับจับจับ
คือกุ้งอย่างเยอะอะ
เออพวกเขาอะ มีเยอะอยู่นี่ ตัวเล็กก็อยู่นู่นเนอะ
ตัวพอดีคำนี้ไง
พอดีคำ ตำเจียวอย่างอร่อยเลย เมื่อคืน ยอดเลย ไม่ค่อยเท่าไหร่ เม็ดนี่เรายังนี่อยู่เลย
อืม ได้อยู่
พี่เล็กตกขา
แล้วไง
โอ้เยี่ยมเลย โอ้พอได้อยู่ได้ครับนี่ได้เจียวอยู่ บ่คายเข่ามันเลยครับฝนตกครับมันนี่ ออกมันเลย
ไปเรา
อากาศยามเช้าครับเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับอากาศเย็นๆ โอ้สุดยอดเลยครับมื้อนี้ ประสบผลสำเร็จครับผม เดี๋ยวเจอกันไม้นาครับสุดยอดครับขอบคุณครับ